สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บาเบลนะคะ ในการเฉลยข้อสอบวิชาสามัญนะคะ เคมีปี สองห้าหกสอง นะคะ วันนี้จะมาเฉลยโจทย์ข้อที่สองนะคะ ก็นะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ ก็ไม่ได้ยากมากนะ เป็นความรู้ในระดับม สี่ นะคะ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียนกันในเทอมที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางเรียนเนี่ยหลุดมาเทอมที่สองเนาะนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าธาตุ X นะคะ มีเลขอะตอมนะคะคือ สามสิบสอง นะคะ ก็มวลอะตอม เจ็ดสิบสาม นะคะ เขาถามนะคะว่าข้อใดถูกต้องบ้างนะคะ กอไก่เขาบอกว่า X เนี่ยเป็นธาตุในหมู่ สิบสี่ คาบที่สี่นะคะ ขอไข่นะคะ มี สี่สิบเอ็ด นิวตรอน คอควายนะคะ สถานะพื้นมี สอง อิเล็กตรอนเดี่ยว และงองูมี สอง เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากนะคะที่เรารู้คำถามมาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาเช็คแต่ละข้อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาดูข้อกอไก่กันก่อนนะคะ สังเกตค่ะ เขาบอกว่าเป็นธาตุในหมู่ สิบสี่ คาบที่สี่ นะคะอ่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยการจัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนนะคะ เพื่อเราจะหาหมู่และคาบถูกไหมคะ เขาบอก X เป็นเลขอะตอม สามสิบสอง นะคะอ่ะสมมตินะคะถ้าพี่เอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ระดับคาบแรกก็ต้องเป็นสองนะคะ คาบที่สองเป็นแปดนะคะ คาบที่สามต้องเป็นอะไรคะ นะคะ ต้องใส่สิบแปดนะ ไม่ใช่แปดนะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคาบที่สามเนี่ยมันเป็นแปดนะ คาบที่สี่มันก็จะเป็นสอง เอ้ย ก็จะเป็นสองถูกไหมคะ มันก็จะเป็นสอง แปด แปด สอง ซึ่งมันจะไม่ครบนะคะ เลขอะตอมเท่ากับสามสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นสอง แปด สิบแปดนะคะ สอง แปด สิบแปด อืมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากสิบแปดเนี่ย น้องก็ดูค่ะว่ามันเหลือเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้สามสิบสองนะ ตอนเนี้ยมันรวมไปเท่าไหร่นะ สองบวกแปดบวกสิบแปดนะคะ เป็นยี่สิบแปดละ เพราะฉะนั้นก็ขาดอีกสี่ถูกไหมคะ ครบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่าธาตุ X นะคะ อยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่คะน้องๆ อยู่ในหมู่ที่สี่นะคะ หมู่สี่โอเคค่ะ คาบก็นับจำนวนตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นคาบที่สี่อ่ะนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูช้อยกัน ช้อยข้อกอไก่เนี่ย สังเกตไหมคะ ว่าเขาบอกว่าเป็นหมู่สิบสี่ น้องๆก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอหมู่สิบสี่ มีนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากลับไปดูตารางธาตุนะคะ น้องๆ น้องสังเกตไหมคะ หมู่เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เท่าไหร่คะ ตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสิบแปด ปกติเนี่ยเราจะท่องกันแต่ว่าเป็นหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ ถูกไหมคะ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง เอ สอง เอ นะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง เอ สอง เอ อ่ะ ตรงนี้หมู่สิบสามเนี่ยค่ะ น้อง หมู่สิบสามเนี่ยเราก็จะเรียกว่า สาม เอ อ่ะ หมู่สิบสี่ก็เป็น สี่ เอ ห้า เอ ไปเรื่อยๆเนาะนะคะ จน แปด เอ นะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะเริ่มมาเป็น อ่า หมู่ หมู่ที่ลงท้ายด้วย B แล้วถูกไหมคะ ถูกไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรากลับมาดูตรงนี้ แสดงว่าธาตุ X นะคะ อยู่ในหมู่นะคะ สี่ เอ นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าหมู่สิบสี่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขอไข่เขาบอกว่ามี สี่สิบเอ็ด นิวตรอนนะคะ เราก็แค่เอาอะไรคะ เลขมวลมาลบด้วยเลขอะตอมถูกไหมคะ จำได้ไหม จำนวนนิวตรอนเท่ากับเลขมวลนะคะ ลบเลขอะตอมนะคะ เลขมวลเราคือ เจ็ดสิบสาม นะคะ ลบเลขอะตอมเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สามสิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาเป็น สี่สิบเอ็ด นะคะ แสดงว่าข้อขอไข่ก็ถูกต้องนะคะ ทีนี้นะคะ น้องข้ามมาดูข้ององูค่ะ ข้ององูเนี่ยเขาบอกมีสองเวเลนอิเล็กตรอน เวเลนอิเล็กตรอนถ้าเราจำได้คืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนะคะ อิเล็กตรอนวงนอกสุดนะคะ อย่าลืมว่าบอกหมู่ถูกไหมคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะ เรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยบอกหมู่ก็คือ เขาบอกว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยที่เราหาได้มาเนี่ยก็คือสี่ จึงอยู่หมู่สี่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่อะ น้องๆน้องๆต้องเป็นสี่งองูจะผิดนะคะ อ่ะ นะคะ น้องๆก็มาลองตัดช้อยเล่นๆก่อน งองูผิดแน่นอน ทีนี้มันก็จะเหลือกคคถูกไหมคะ น้องกและคก็ไม่ได้ ขอและคอก็ไม่ได้นะคะ น้องๆ มันไม่ครบนะคะ มันจะเหลือกขใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ปัญหานะคะ ข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้ตอบกขนะคะ มัน มันต้องตอบว่าไม่มีคำตอบนะนะคะ ทีนี้ทำไมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อคอควายเนี่ยมันถูกต้องนะ อ่ะ เรามาดูนะ วิธีการที่เราจะเรียงสถานเรียงจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นเนี่ยค่ะ หรือหาอิเล็กตรอนเดี่ยวเนี่ยค่ะน้องๆ ก็คือต้องใช้การจัดเรียงแบบ subshell นะคะ หรือการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นธาตุ X สามสิบสอง นะคะ สมมติพี่เอามาจัดเรียงเล่นๆนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง นะคะ สอง พี หก สาม เอส สอง นะคะ สาม พี หก นะคะ ต่อด้วย สี่ เอส สอง นะคะ แล้วก็อะไรคะ สาม ดี สิบ นะคะ หลังจาก สาม ดี นะคะ เราก็ต้องใส่เป็น สี่ พี สี่ พี สอง อ่ะ น้องๆอย่าลืมนะคะ เราต้องใส่นะคะ หรือบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยระดับพลังงานที่ต่ำกว่าก่อน ซึ่ง สี่ เอส ปกตินะคะ มีระดับพลังงานเนี่ยต่ำกว่า สาม ดี นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาใส่ สี่ พี นะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องสังเกตนะ แล้วถ้าเราจำได้เนี่ย S เนี่ยค่ะ มันบรรจุได้สูงสุดคือสองตัวนะคะ P คือหกนะคะ D คือสิบ ก็คือบวกไปทีละสี่ถูกไหมคะเนี่ยบวกสี่ บวกสี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ย หนึ่ง เอส สอง เนี่ยค่ะ หนึ่ง เอส สอง เนี่ยก็คือบรรจุเต็มแล้ว ตรงเนี้ยสองก็คือบอก บอกเลขที่ อ่า ว่ามีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่เท่าไหร่ หนึ่ง เอส สอง เนี่ยก็เต็มแล้ว เต็มแล้วนะคะ สอง พี หก ก็ถูกนะคะ เพราะว่าบรรจุเข้าไปหก สาม เอส สอง ก็เต็ม สาม พี หก ก็เต็มนะ สี่ เอส สอง ก็เต็มนะคะ อ่ะ แล้ว D มันบรรจุได้สิบ สาม ดี สิบ ก็เต็มนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะเหลือ สี่ พี สอง นะคะ เวลา เวลาที่เรามาเขียนนะคะ สมมติว่าเราเขียน ออร์บิทัลใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สี่ พี นะ ซึ่งปกติ P มันบรรจุได้หก ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมติมีสองอิเล็กตรอนเนี่ย เวลาเราบรรจุนะคะ อ่า เราก็จะต้องบรรจุแบบแยก ออร์บิทัลก่อนนะคะ บรรจุทีละตัวก่อนนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเราจำได้เนาะนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวเนี่ยอยู่สองตัวถูกไหม แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องถูกนะคะ พอข้อนี้ถูกเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่ามันจะไม่ได้ตอบแค่กและขอ ต้องตอบกขอและขอ ทีนี้ถามว่ามีวิธีที่วิธีทำง่ายกว่านี้อีกไหมนะคะ มีนะคะ ก็คือถ้าสมมติทำ ทำโจทย์นะคะ หรือน้องๆท่องบ่อยๆเนี่ย ถ้าเราจำได้เนี่ย เลขอะตอมเนี่ยค่ะ เลขอะตอมสามสิบ เราคุ้นๆไหมคะว่ามันคือใคร มันคือซิงค์นั่นเองนะคะ ถูกไหมคะ ซึ่งไอ้ซิงค์เนี่ย ถ้าเราเจอบ่อยๆ เราจะรู้เลยนะคะ ว่ามันต้องอ่าลงท้ายด้วย สาม ดี สิบ แน่นอนนะคะ หรือเขียนแบบย่อเป็นอาร์กอนนะคะ สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ อ่ะ แบบนี้ถูกไหมคะ ซิงค์เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้นะคะ ว่าธาตุ X เนี่ยมีอิเล็กตรอนสามสอง คือบวกไปอีกสองตัว หลังจากนั้นมันก็จะต้องบรรจุไปหลังจาก D นะคะน้อง มันก็ต้องดูไป สี่ พี นะคะ แล้วเติมอีกสองแบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับมาเขียนนะคะ กลับมาเขียนการจัดเรียงแบบออร์บิทัลเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีว่ามันมีอิเล็กตรอนเดียวอยู่สองตัวนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็จะตอบว่า โทษที ตอบว่า ไม่มีคำตอบนะคะ เนื่องจากมันถูกตั้งสามข้อแน่นะคะ โอเค นะคะ เสร็จเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ